โอ้ I am. Oh my god. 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 ทุกคน ทุกคน อีก1 ชั่วโมง จะอัปเดตใหม่ รีบเข้า Grow a Garden มาเร็วทุกคน อีก1 ชั่วโมงจะมีอัปเดตใหม่ล่าสุด โอ้ my โอ้ โอ้ รีบเข้ามาเถอะ รีบเข้ามานะ คุณบาลี
ฉันก็ไปคุยแล้วก็ เดี๋ยวซิจับ
เฮ้ยนี่ซื้อมันมีไหม
มีแค่ coconut.
โอ้ยจริงด้วย
I am a coconut nut is a giant nut. If you eat too much, I get one pata.
โอ้ย
I water can. Godly sprinkler ไม่
ตอนนี้ในเซิร์ฟของคุณ
on
มี
We make a giant firework. Giant firework.
เมื่อกี้เซิร์ฟวีของ
Firework.
ในเซิร์ฟ
Check this out.
ไม่จัง
Oh my god. โยไปทำ obby obby เร็วๆ obby
โอเค ผมกำลังเล่นเล่น obby อย่างเมามัน
ไม่เล่นเกมไหนก็ได้
อะ
ไอ้โต๊ะ มันตายแล้วไอ้คนนั้นตาย
โอ้ my god โอ้ เออ เอ้ยได้เร็วได้เร็วได้เร็ว
ไอ้ต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว my god
ไม่ได้
I am win I win I win I win ให้ผมทำให้ไหม Oh my god Oh my god ผม win แล้วมันจะมีอะไรขายมั้งล่ะมันก็ไม่มีอะไรขาย ไปเอาใหม่กันเถอะ
Free jump pad.
อะไรอะ อะไร
ฮะ
จริงเป็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ด